ไม่มีอะไรร้อนแรงพอๆกับทองอีกแล้วนะครับผมตอนนี้
ราคาทองต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town เลยนะตอนนี้ ธนาคารกลางจีนซื้อทองคำเดือนมีนาคมเนี่ยติดต่อกันเป็นเดือนที่ 17 แหละตั้งแต่ตอนเกิดสงครามรัสเซียยูเครนน่าจะสูงที่สุดในรอบ
อืม
55 ปี สงครามมีผลกระทบกับราคาทองคำทางบวกคือทองคำชอบความไม่แน่นอนเป้าหมายก็ประมาณ
อืม
3,000 ดอลลาร์
ทองเนี่ยเป็นเหมือนการลงทุนที่ปลอดภัยที่แบบมีแต่ขึ้นกับขึ้นอันนี้มันจริงไหมครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ aomMONEY ครับผมวันนี้เราได้คุยกับคุณเก๋นะครับคุณศิริลักษณ์ปโกฏิประภานะครับผมผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์นะครับช่วงนี้นะครับไม่มีอะไรร้อนแรงนะครับพอๆกับทองอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่เก๋ครับผม
ราคาทองต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town เลยนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าใครก็พูดถึงว่าทองตอนนี้ราคาเท่าไหร่กันทั้งนั้นนะคะ
อืม
พุ่งไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะทำ all time high ตลอดเลยมีปัจจัยอะไรบ้างก็คงเป็นเรื่องความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์หรือความขัดแย้งระหว่างประเทศอันที่2ปีนี้เป็นปีของอัตราดอกเบี้ยขาลงอันที่ 3เป็นปีแห่งการเลือกตั้งที่จะนำมาสู่ความขัดแย้งหรือความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ได้มากขึ้นอันสุดท้ายก็คือเรื่องของธนาคารกลางนะคะพากันเข้ามาซื้อทองคำต้องบอกว่าน่าจะสูงที่สุดในรอบ
อืม อา ครับ อืม อืม อืมอือฮึ อืม
55 ปีตอนนี้ประเด็นร้อนแรงที่สุดก็คงเป็นเรื่องสงครามระหว่างอิหร่านอิสราเอลอิหร่านก็ต้องบอกว่าก็ขัดแย้งกับอิสราเอลมาหลายสิบปีแหละแล้วตอนนี้สงครามที่เกิดขึ้นมาก็คือระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะคะคนสนับสนุนเบื้องหลังก็คืออิหร่านย่างเข้าเดือนที่6แล้วนะคะแล้วตอนนี้สถานการณ์ดูลุกลามบานปลายเพราะว่า
อืม อืม
คืนวันเสาร์อิหร่านตัดสินใจไม่ใช้ตัวแทนแล้ว
อือฮึ
ยิงจรวดนะคะโดนโอ้หลายร้อยลูกบอกว่าหลายร้อยลูก
โดยตรง
ยิงข้ามไปเพื่อที่จะตอบโต้อิสราเอลเพราะก่อนหน้านั้นมีประเด็นมาแหละอิสราเอลท้าทายอิหร่านมากเลย
ครับ อือฮึอืม
กล้าที่แบบไปโจมตีสถานทูตของอิหร่านในซีเรียนะคะซีเรียก็เป็นประเทศพันธมิตรของทางอิหร่านแหละเขาประกาศชัดเจนสัปดาห์ที่แล้วว่าเขาจะตอบโต้กลับในสัปดาห์ที่แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันเสาร์ก็ณตอนนี้ต้องบอกสถานการณ์นิ่งไหมไม่นิ่งขึ้นอยู่กับอิสราเอลจะเอาไงต่อจะตอบโต้กลับอิหร่านฉันก็ไม่ยอมนะอิหร่านฉันก็ตอบโต้กลับเหมือนกันนะคะกลายเป็นอาจจะเป็นสงครามที่ดูเหมือนจะลุกลามบานปลายแล้วแหละนะคะไม่ได้จำกัดวงแค่เฉพาะในส่วนของอิสราเอลกับฮามาสคงเป็นประเด็นที่ทำให้ทองนะตอนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นร้อนแรงจากประเด็นนี้เวลาพูดถึงสงครามขึ้นมานึกถึงทองคำเลยโอ้ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นหลุมหลบภัยที่ดีนะคะคือความหมายว่าสินทรัพย์ปลอดภัยไม่ได้แบบลงทุนแล้วฉัน
ครับ อือฮึ อืม ครับผม อือฮึ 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 อือฮึ
สบายใจปลอดภัยมีผลตอบแทนแต่ความหมายคือเป็นหลุมหลบภัยของเงินชั้นดีมากจะบอกว่าที่ผ่านมา อ้าวสงครามรัสเซียยูเครนปีนี้เข้าปีที่3แล้วสงครามอิสราเอลฮามาสย่างเข้าเดือนที่6แล้วสงครามมีผลกระทบกับราคาทองคำทางบวกนะคะเอาแค่ย้อนหลังไม่กี่ปีก็พอตอนสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยทองขึ้นประมาณ250ดอลลาร์ตอนสงครามอิสราเอลฮามาสทองขึ้นประมาณ200ดอลลาร์รอบเนี้ยเหตุการณ์เริ่มตึงเครียดตั้งแต่ตอนราคาทองอยู่ประมาณสัก
อือ
2,300 ดอลลาร์นะคะมันโอกาสที่จะขึ้นได้ต่อเบื้องต้นบอกว่า
อือฮึ
2,500 ดอลลาร์ก็ยังมีลุ้นอยู่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในตะวันออกกลางซึ่งต้องบอกว่าประเด็นเรื่องการเมืองเนี่ย
อือฮึ
คาดเดาได้ยากมากเลยนะคะว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่า เหตุการณ์ที่อิหร่านตัดสินใจโจมตีอิสราเอลเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะพอคาดเดาได้เพราะว่าเขาประกาศชัดเจนแล้วหมดเทศกาลรอมฎอนแล้วถือศีลอดตั้งแต่วันอังคารที่9เมษายนเริ่มอาจจะอดใจไม่ได้แล้วว่าจะตอบโต้กันยังไงต่อค่ะ
อืม <chuckles> อือฮึ ทองเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าการลงทุนที่ปลอดภัยที่แบบเออมีแต่ขึ้นกับขึ้นอันนี้มันจริงไหมครับหรือว่ามันก็มีบางครั้งที่แบบทองร่วงอันนั้นเป็นเพราะเหตุผลอะไรครับเราจะดูอย่างกราฟในเนี้ยครับหลังจากที่สงครามยูเครนใช่ไหมครับขึ้นไปเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ร่วงลงมาค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะก็คงต้องบอกว่าในถ้าเป็นปีเดียวเนาะทองมันก็จะต้องมีช่วงที่แบบขึ้นขึ้นลงลงบ้างแล้วก็บางปีก็เป็นปีที่ดีของทองบางปีก็เป็นอาจจะเป็นปีที่ไม่ดีของทองคำทองคำก็มีความผันผวนแหละแต่อยากให้เห็นตัวเลขที่ดูยาวๆนิดนึงนะคะคือย้อนไป20ปีที่แล้วเนี่ยทองจะอยู่ประมาณสัก
อา ครับ
5,000 บาทไม่รู้คุณโสพลจะทันราคานี้ไหมอ่ะเกิดทันไหม
อันนี้ผมเก็บสถิติมาครับก็คือปี 2508เนี่ยอยู่ที่ประมาณ400นะครับถ้าสมมุติว่า20ปีก่อนใช่ไหมครับ20ปีก่อนก็น่าจะประมาณปี47เนาะประมาณ
ประมาณ 5,000
เออ 5,000 กว่าใช่ครับอา
ผ่านไป 5 ปี 10,000 บาทเท่าตัวนะคะผ่านอีก5ปี
ครับ
20,000 บาทเท่าตัวอีกล่าสุดประมาณตัวเลขกลมๆ 40,000 แม้ว่าตอนนี้อาจจะประมาณสัก 41,000 กว่าๆก็ตามก็เห็นตัวเลขคร่าวๆแล้วว่า
ครับ
ประมาณนี้ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวจริงๆก็จะให้แบบผลตอบแทนเป็น
อือฮึ
เท่าตัวเลยพูดง่ายๆว่า10ปีที่แล้วเนี่ยทองอยู่แค่ประมาณสัก 20,000 บาทแต่ว่าถ้าเป็นผลตอบแทนเฉลี่ยถ้า3ปีนะทองแท่งก็อาจจะให้ผลตอบแทนประมาณสัก 8% ได้5 ปีให้ผลตอบแทนดีที่สุดก็คือประมาณสัก
อืม
11% ได้10ปีก็ประมาณสัก 6% บางช่วงต้องยอมรับว่าเป็นปีที่ไม่ดีของทองเหมือนกันแหละ
ปีที่ปีนี้ของทองนี่หมายถึงว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเขากำลังฟื้นตัวกำลังดีขึ้นอะไรอย่างงี้เปล่าครับพี่คนก็เลยเอาเงินจากทองเนี่ยไปลงในสินทรัพย์อื่นอะไรอย่างงี้เปล่าถูกไหมครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเรื่องความไม่แน่นอนนะคะคือทองคำชอบความไม่แน่นอนคือต้องเอาย้อนกลับไปไม่ไกลมากตอนวิกฤตโควิดปี 2020 ตอนนั้นโควิดเป็นปีที่ดีของทองทองขึ้นประมาณ
อือฮึ
25% มันมีความไม่แน่นอนน่ะ ตัววัคซีนก็ยังอยู่ในช่วงของการทดลองอยู่กดว่าทดลองเสร็จประมาณช่วงพฤศจิกายนช่วงปลายปีเนี่ยทองก็เริ่มปรับตัวลงแหละประเด็นเรื่องความไม่แน่นอนความเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยเป็นจุดแข็งแต่ถามว่าช่วงเศรษฐกิจดีทองจะขึ้นหรือจะลงบางทีก็ขึ้นได้แต่ว่าสินทรัพย์เสี่ยงจะขึ้นแรงกว่าให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้นอสังหาว่าเดี๋ยวนี้เป็นมีการลงทุนเยอะแยะการลงทุนในหุ้นประเทศ
อืม อืม ครับ เห็นพี่เก๋พูดถึงเรื่องประเด็นที่ว่าธนาคารกลางเนี่ยเริ่มตุนทองมากขึ้นเพราะว่าความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นี้ด้วยถูกไหมครับ
ประเด็นหลักอันหนึ่งนะคะแล้วก็ประเด็น2ที่รองมาก็คือกระแสที่เขาเรียกว่า de-dollarization ลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ไม่ต้องลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์ด้วยก็คือตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันก็มีประเด็นที่สหรัฐตัดสินใจแบนระบบสวิสระบบการชำระเงินของทางรัสเซียก็คือพยายามลดบทบาทเงินดอลลาร์2เรื่องก็คือลดบทบาทเงินดอลลาร์ที่อยู่ในทุนสำรองอันหนึ่ง
อืม อือฮึ ครับ
อันที่2ลดบทบาทเงินดอลลาร์ในเรื่องของการที่เป็นเงินสกุลหลักในการชำระสินค้าซึ่งถามว่าเอ๊ะทำไมต้องไปลดบทบาทเขาด้วยก็ไม่อยากพึ่งพิงอ่ะที่ผ่านมาเงินดอลลาร์ก็มีต้องจริงๆต้องอ่อนค่าลงเรื่อยๆเพราะเป็นประเทศที่ขาดดุลทั้งการค้า
อือฮึ
ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดนะคะแต่ว่ายังอยู่ได้เพราะว่าเขาเป็นเงินสกุลหลักในการชำระสินค้ามันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาว่า2ปีนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าธนาคารกลางเนี่ยก็เข้ามาซื้อทองในเงินทุนสำรองให้เห็นตัวเลขว่าเงินทุนสำรองคืออะไรคล้ายๆเป็นเงินออมของประเทศละกันก็คือถามว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอยู่ในรูปของเงินดอลลาร์ใช่ไหมแต่บางส่วนก็อาจจะไปอยู่ในเงินของยูโรบ้างเพราะว่าบางทีซื้อขายกับประเทศกลุ่มยูโรแล้วก็อาจจะมีเงินสกุลหลักอื่นๆเงินส่วนใหญ่มันจะเป็นรูปของเงินสกุลต่างประเทศเป็นหลักนึกออกไหมเวลาเราส่งออกไปสหรัฐเราก็ได้เงินดอลลาร์กลับมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัดส่วนที่เยอะแหละมันก็เลยอาจจะต้องกระจายว่าก็คงอาจจะต้องซื้อทองไว้เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องความผันผวนของเงินดอลลาร์มีความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์อีกเข้าไปซื้อทองคำก็อาจจะทำให้เงินทุนสำรองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นที่โดดเด่นน่าจะเป็นธนาคารกลางจีนก็เข้าซื้อทองคำเดือนมีนาคมเนี่ยติดต่อกันเป็นเดือนที่17แหละนะคะคือสังเกตแล้วตั้งแต่ตอนเกิดสงครามรัสเซียยูเครนเขาก็มีความค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ธนาคารกลางจีนน่าสนใจอาจจะต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเขามีเงินทุนสำรองเนี่ยมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกพี่เก๋ให้ดูกราฟิกอันหนึ่งว่าความโดดเด่นของที่ผ่านมาคืออะไรธนาคารกลางเนี่ยเขาซื้อทองคำเก็บเกิน
อือฮึ อืม
1,000 ตันติดต่อกันมา2ปีแล้วตั้งแต่ปี 2565 ต่อเนื่องมาถึงปีที่แล้ว 1,000 ตันเยอะไหม เยอะนะ ความต้องการทองคำทั่วโลกปีหนึ่งประมาณ 4,000 ตัน ตรงนี้ก็ปาเข้าไป 1 ใน 4 ต้องบอกว่าบทบาทของการที่ธนาคารกลางเข้าซื้อทองคำเนี่ยมีบทบาทต่อทิศทางราคาทองคำค่อนข้างจะสูงนะคะจากเดิมเนี่ยปี
ครับ
2564 เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาซื้อทองประมาณสัก 400 กว่าตัน นะคะ อยู่ดีมาปี 2565 เพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวหนึ่งเลย
เท่าตัวครับ
นะคะ จากสัดส่วนแค่ประมาณสักแบบ 8% 10% กลายเป็นแบบตอนนี้
25 แล้วมีเรื่องดอกเบี้ยของเฟดด้วยใช่ไหมครับที่เป็นตัวกระตุ้นเรื่องราคาทองคำด้วยใช่ไหมครับ
23% ตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะคะเราก็มีการคาดหวังว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยขาลงเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยบวกกับทองคำเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยขาลงไม่ใช่เฉพาะธนาคารกลางสหรัฐและธนาคารกลางอังกฤษธนาคารกลางชั้นนำนะคะยกเว้นธนาคารกลางญี่ปุ่นความหวังเรื่องการที่เฟดลดดอกเบี้ยในปีนี้ต้องบอกว่าในช่วงปลายปีที่แล้วนะเป็นปัจจัยบวกที่ถือว่าค่อนข้างจะชัดเจนต้องบอกว่าในช่วงมกราคมกุมภาเนี่ยอาจจะกลายเป็นปัจจัยลบเพราะว่าอะไรคือตอนเดือนธันวาคมปีที่แล้วหลังการประชุมเฟดเนี่ยประธานเฟดแถลงว่าไม่ตึงดอกเบี้ยสูงยาวนานเกินไปตลาดมีความหวังแล้วว่า
อืม ครับ อืม อือฮึ
เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยในเชิงรุกนะคะน่าจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกในการประชุมเดือนมีนาคมเลยแล้วก็อาจจะลดดอกเบี้ยตั้ง6ครั้งแหละถัดมาประมาณกลางเดือนมกราคมตอนนี้เฟดให้ความเห็นที่แบบสายเหี่ยวแล้วอาจจะแบบตึงดอกเบี้ยสูงยาวทองก็จะลงแต่ตอนที่แบบว่ามีความหวังว่าจะลดดอกเบี้ยเชิงรุกสังเกตว่าทองปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องพอมาช่วงกุมภาก็
อะฮะ ครับ อือฮึ
CPI ก็คืออัตราเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยกลายเป็นสูงเกินคาดอีกนั้นเดี๋ยวคงปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤษภาคมอันนี้คือมุมมองของตลาดแล้วล่าสุดก็คือตอนเมษายนเนาะก็มีการประกาศเลข
ครับ อืม ครับ ครับ
CPI ล่าสุดอีกก็พุ่งเกินคาดอีกก็เลยทำให้คิดว่าตอนนี้น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนกันยายนแล้วต้องเรียนว่าล่าสุดตอนนี้มุมมองของตลาดคิดว่าเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยในปีนี้แค่1ครั้งหรือเต็มที่2ครั้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าประธานเฟดมีการพูดเมื่อคืนวันอังคารน่ะใช้คำว่าดูแล้วเงินเฟ้อจะแบบไม่ลดลงอย่างที่คาดไว้
ครับ อืมโอเค อา sticky เนาะ
ก็กลายเป็นว่า higher for the longer คำนี้กลับมาอีกตึงดอกเบี้ยสูงอาจจะยาวนานขึ้นอาจจะบอกว่าเป็นปัจจัยลบที่ทำให้ราคาทองคำเมื่อวานเนี่ยปรับตัวลงจากประเด็นนี้เพียงแต่ว่ามันจะมีช่วงเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าปัจจัยไหนมันจะมีผลกระทบรุนแรงอีกปัจจัยหนึ่งมันปัจจัยรองแต่ตอนที่เป็นสงครามเนี่ยกลายเป็นปัจจัยเรื่องสงครามเป็นปัจจัยหลัก
ครับอืม พี่เก๋มี Technical มาให้เราดูด้วยเนาะว่าปัจจัยต่อไปที่แบบอะปัจจัยทางเทคนิคอะไรเงี้ยครับที่จะเกิดขึ้นกับราคาทองในปัจจุบัน
ท่านที่ดูเทคนิคเป็นก็จะเป็นเหมือนบอกว่าราคาทองคำเนี่ยลักษณะก็คือแบบจุดสูงสุดจุดต่ำสุดเนี่ยยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นระยะยาวนิดหนึ่งนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าอาจจะมีคนเริ่มพูดถึงบ้างเหมือนกัน
อืม
นะคะคำว่ารูปแบบ
ครับ
cup and handle เป็นถ้วย แล้วก็มีหูจับเขาเคยอยู่ประมาณ 1,920 ก็คือขอบแก้วด้านซ้ายอะค่ะประมาณปี
ครับ
2010 ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นก้นถ้วยประมาณปี 2015-17 อยู่ประมาณพันลงมาเหลือ1,100แล้วก็ฟอร์มขึ้นไปนะคะ ลักษณะก็คือไปแตะ 2,000 ดอลลาร์ประมาณสัก 2 ปีที่แล้ว ตอนนี้เริ่มเป็นหูถ้วยงั้นเวลาคนเขาดูไง1,100ขึ้นมา
Handle ของเขา
2,000 เอาขึ้นมาเท่ากับ 1,000 ดอลลาร์ใช่ไหมคะเป้าหมายถ้านักเทคนิคดูก็บอกว่าเอ๊ะก็ต้องบวกไปอีกนี่จาก 2,000 ขอบแก้วขึ้นมาอีกก็ประมาณ
อืม
3,000 ดอลลาร์ อันนี้คือทางเทคนิค
อืม ทางเทคนิคแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะถามพี่เก๋ต่ออะครับก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าตอนเนี้ยคนหันมาเริ่มสนใจการซื้อทองคำมากขึ้นเนาะไม่ใช่แค่ทองแท่งหรือว่าทองที่เป็นรูปพรรณแล้วคนรุ่นใหม่ๆมีแนวทางการซื้อทองแบบไหนบ้างครับพี่
ค่ะ มีช่องทางนะตอนนี้ต้องบอกว่าโควิดก็ทำให้ชีวิตคนเราเปลี่ยนไปเยอะ การที่ซื้อขายผ่านออนไลน์เนี่ยก็ได้รับความนิยมและคนรุ่นใหม่ก็คงไม่จำเป็นจะต้องมาที่ร้านทองมาซื้อทองกัน นะคะ
อืม
ก็สามารถซื้อผ่านแอปพลิเคชันนะคะที่ทางพวกเองก็มีโอนาวนะก็คือสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยตัวเองผ่านมือถือซื้อขายได้ก็ได้รับเงินต้องบอกว่าทันทีเลยอะเวลาเราซื้อเงินก็ตัดผ่าน
อืม ครับ ครับ อืม
mobile banking ขายปุ๊บอ้าวเงินก็เข้าผ่าน
บัญชี
mobile banking เข้าบัญชีเราก็เป็นช่องทางสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ
ครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินไม่เยอะอย่างเงี้ยพี่เราสามารถที่จะซื้อได้แบบค่อยๆทยอยซื้ออะไรงี้แล้วแบบพอไปครบบาทแล้วเราค่อยไปเอาทองอะไรงี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือกองทุนเนี่ยจะมี2แบบเนาะ ก็คือแบบว่าเป็นลักษณะที่แบบต้องซื้อทองแท่งอย่างน้อย5บาท
ครับ
จะมีลักษณะอีกอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ออมนาวซื้อได้แบบทีนึง1,000
ครับ
บาทก็ได้ค่อยๆทยอยเก็บก็ได้นะคะสำหรับ
อืม
คนที่มีรายได้ไม่เยอะก็ได้เหมือนกัน กับอีกอันหนึ่งจะเป็นแบบออมตามใจก็คือแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก อันนี้ลักษณะคล้ายๆกับเงินฝากประจำที่เป็นของธนาคารน่ะเขาก็จะแบบตัดเงินในบัญชีเราตอนต้นเดือนทุกเดือนไป
อือฮึ ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นการซื้อแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนก็เป็นการกระจายความเสี่ยงที่ถือว่าดีค่ะ
ก็คือเป็นแนวทางการลงทุนอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าอย่างที่พี่เก๋บอกครับต้องดูกันยาวๆอย่าคิดว่าการซื้อทองแบบเก็งกำไรวันนี้ซื้อพรุ่งนี้ขายอะไรเงี้ยครับมันอาจจะเป็นแนวทางที่อาจจะไม่ถูกต้องนักนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นแนวทางที่เป็นระยะยาวมากกว่าที่พี่เก๋บอกก็น่าจะประมาณ5ปีนะครับที่อาจจะเห็นผลที่ชัดเจนมากมากกว่าวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมพี่เก๋สำหรับความรู้ที่พี่เก๋นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับในเพจของเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ